แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร
มุตตา มุตตาอยู่ไหน มุตตาอยู่ไหน
ฮะ อะไรคะคุณหญิง
อ๋อ รีบๆ ค่ะ รองเท้าค่ะ ฉันรีบไปจ่ายตลาดเร็วๆ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณหญิงนพนภาคะ สักครู่ค่ะ
ช้าๆ อยู่ได้
นี่ค่ะรองเท้าค่ะ
โอ้ย
อะไรคะ
ไม่ใช่คู่นี้
อ่ะ แล้วคู่ไหนคะ อีกคู่ อ่ะ อีกคู่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวมุตตาหาให้ค่ะ ค่ะ อยู่ไหนคะ อ๋อ อยู่นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณหญิง
ทำอะไรก็ช้าๆ ฉันรีบไปจ่ายตลาด
นี่ค่ะ คุณหญิงคะ
อารมณ์เสีย โอ๊ย
แล้วคู่นี้ไม่ใส่แล้วเหรอคะ คุณหญิง
อันนี้ฉันยกให้หล่อน ใช่ ฉันเคยใส่คู่นี้ตอนที่เป็นเบาหวาน ตอนนี้ฉันหายแล้วค่ะ ดูค่ะ หายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยกให้แกใช้ไปเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กวาดขยะไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เหรอคะ ค่ะ ค่ะ มุตตากวาดแล้วค่ะ
ทำอะไรฉัน
ค่ะ
ไม่สะอาดเลย
ค่ะ
อีก
ตรงไหนคะ
ตรงนู้น
คุณหญิงนพนภา ตรงไหน ตรงนี้เหรอคะค่ะ
จ้า
กวาดแล้วค่ะ ค่ะ
ตรงนู้นก็ยังไม่สะอาด
ตรงไหนคะ คุณหญิง ตรงนี้เหรอคะ ค่ะ กวาดแล้วค่ะ คุณหญิงคะ
โอ้ย มาตรงนี้ต่อ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ
เสร็จแล้วยังคะมุตตา
ค่ะ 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 กำลังลงมาค่ะ คุณหญิงคะ
ลงมาค่ะ
ค่ะ กำลังลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เร็วๆ ทำอะไรช้าๆ เวลาฉันเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ สักครู่ค่ะ คุณหญิงคะ ค่ะ ลงแล้วค่ะ
เยอะค่ะ
หนักค่ะ คุณหญิงคะ คุณหญิงคะ โอ๊ย มุตตาไม่ไหวค่ะ คุณหญิงคะ
มุตตานะ เอาเร็วๆ
คุณหญิง มุตตาไม่ไหวค่ะ
เอาเร็วๆ โอ๊ย
คุณหญิงคะ หนักมากเลยค่ะ
อีมุตตา
ฮะ คุณหญิงคะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังค่ะ คุณหญิงคะ
ใช่ ยังมีอีกหลายกองนะ ทำอะไรช้าๆ อยู่นะ
ยังค่ะ
โอ๊ย นี่เปียกหมดแล้วนะ อ้าย อันนั้นเจ็บ เฮ้ย ลมณ์เสียค่ะ
คุณหญิงนพนภา มุตตาไม่อยากทนต่ออีกไปแล้ว อีช้างน้ำ อีเบาหวาน อีความดัน อีเสลดติดคอ
อีมุตตา ขึ้นมาหาฉันหน่อยสิ
นี่เหรอ คุณหญิงนพนภา
แหมนี่สวยขึ้นทำเป็นจำฉันไม่ได้ใช่ไหมอีมดตา สวยขึ้นก็แค่นั้นแหละ เป็นขี้ข้าฉันอยู่ดี ไปเลี้ยงแพะไป
เพื่อ
นี่หล่อนขึ้นเสียงกับฉันใช่ไหมนี่หล่อนอะไรอ่ะไม่ไปเลี้ยงใช่ไหมฮะอีมดตา ฮะ นี่หล่อนกินควายมาเหรอฮะถึงได้มีแรงเยอะขนาดนี้ฮะอีมดตา เราจะทำอะไร ฮะ
จำไว้นะนพนภา ฉันไม่ใช่มุตตาคนเดิมอีกต่อไปแล้ว
นี่หล่อนสวยขึ้นคิดจะสู้ฉันใช่ไหมฮะอีมดตา ฮะ อี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ย อีมดตา หยุดเดี๋ยวกัน หล่อนใช้อะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ฉันใช้ โลชั่นราเนียราคา299 บาท ป้องกันแสงแดดแล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วงนี้โปรโมชั่นถ้าเกิดว่าสั่งซื้อผ่านคลิปนี้รับไปเลยสบู่ราเนียมูลค่า150 บาทฟรีทันทีจำกัด20ท่านแรกเท่านั้น เอาไปใช้ซะคุณหญิงนพนภาและจะได้สวยเหมือน
อ๋อนี่เหรอ
มุกตา
ค่ะ ราเนีย โอ๊ย คุณหญิงนภาต้องไปใช้ราเนียค่ะ
ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ ที่ยังรักกัน